สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ และเค้าต้องการอะไร ใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณและเค้าต้องการอะไร ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี มีน เมษ สิงห์ กัน อืม พฤษภ มีน เมษ สิงห์ กัน พฤษภ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คนนี้ มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คือเป็นคนมีตำหนิ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือ เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ อืม ผ่านการหย่าร้างอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ดูภูมิฐานและมีอายุ มีอายุมากกว่าคุณ ก็คืออยู่ในช่วงวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปนะคะ รวมทั้งมีวุฒิภาวะสูงกว่าคุณด้วย เพราะเขาดูเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงผ่านอะไรมาเยอะ เป็นคนไม่ค่อยพูด นิ่งๆ เงียบๆ แต่ฉลาด รู้ลึกรู้จริง รู้ทันคน อืม เป็นคนฉลาดแต่แต่ไม่ ไม่อวดอะไม่อวดฉลาด แล้วเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เพราะเขาอะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผย ถ้าอยากรู้จักเขาก็คือต้องค่อยๆเรียนรู้ ต้องทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอะถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไง เพราะเขาจะมีมุมส่วนตัวของเขา โลกส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ค่อยเปิดเผยมาก ก็จะให้รู้แค่แค่ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้นที่ต้องรู้อะไรอย่างเงี้ย แบบผิวเผินน่ะนะคะ อืม ฐานะดี เป็นคนแบบ ทำไมเรารู้สึกว่าคนนี้แบบมีความแบบ เป็นตัวพ่อตัวแม่ คือแบบ เป็นสาย เป็นสายดูแล take care อะ คือเขาอะมีพร้อม มีพร้อมทุกอย่างเลย ถึงแม้จะเคยแบบ มี มีการหย่าร้างหรือว่าเคยเคย เคยผิดหวังเคยล้มเหลวในความสัมพันธ์มาก่อน แต่ว่าหรือหรือมีประสบการณ์ชีวิตเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ ณ จุดนี้ ณ ตอนนี้พลังงานของเขาคือแบบ คือนิ่งสงบ แล้วก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะดูแล แล้วดูแลอย่างดีด้วยนะ เขาจะเปย์เขาจะให้ความช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา พร้อมเปย์แบบ อ่ะ อยากได้อะไรสิ่งของอะไรคือให้ได้ ถ้าให้ได้ก็ให้อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ ไม่ใช่คนขี้เหนียวอะ แล้วเป็นคนใจดีมากๆด้วย เป็นคนใจดีแต่โอเคแหละ ลุค ลุคของเขาอาจจะดูสุขุม ดูนิ่ง ดูแบบ เอ่อ น่าเกรงขามนะคะ อาจจะไม่ได้ดูแบบ เอ่อ ใจดี หรือว่าดู น่ายิ้มแย้มสักเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะ เขาเป็นคนใจดี แล้วถ้าเขารักใครหรือแบบ เอ่อ คนที่อยู่รอบๆตัวเขาอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามก็คือเขาช่วยนะ เขาช่วยหมดเลย เพราะว่าตัวเขาเองก็อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างมีความมั่นคง และใน ใน เอ่อ มีความสามารถที่จะ ให้ หรือช่วยเหลือคนอื่นได้ อืม เป็นคนมีเซนส์ เซนส์แดง เอ่อ หมายความว่าเซนส์ในเชิงที่ว่า ดูคนเป็นดูคนออก อืม เป็นคนฉลาดคนหนึ่งนะคะ หน้าที่การงานดีมั่นคง บางคนเป็นข้าราชการ ถ้าเป็นข้าราชการก็ข้าราชการชั้นสูงแหละ มียศมีตำแหน่งสูงนะคะ หรือถ้าเป็นแบบทำงานเอกชนก็เป็นระดับหัวหน้าขึ้นไป หรือไม่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจเลย อืม ละเอียดไหม <laughs> ประมาณนี้นะ เอ่อ แล้วคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาต้องการอะไรจากคุณเอ่ย ขอดูหน่อย เขาต้องการอะไรจากคุณคะ เข้ามาทำไม เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่ออะไร Seven of Cups Queen of Swords Ten of Coins เขาเป็นคนที่คุณใฝ่ฝันนี่ คือคุณต้องการความรักที่ชัดเจนมั่นคงจริงจัง คุณใฝ่ฝัน ถึง อะไรแบบนี้ คนที่พร้อมจะดูแล คนที่พร้อมจะ support คนที่จะมาเป็นครอบครัว คนที่จะ เป็นหลัก เนี่ย เป็น เป็นความปลอดภัย ของคุณน่ะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คุณได้ คุณคิดคุณฝันคุณจินตนาการถึงเขาอยู่แล้ว คือโอเคแหละ คุณอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าเป็นเขาหรอก แต่ว่าคุณอยากได้อะไรลักษณะเนี้ย แล้วเขาก็เป็นคนในลักษณะนี้ที่เข้ามา เขาเข้ามาเพื่อมาเติมเต็มฝันของคุณ เพื่อทำให้ความฝันของคุณมันชัดเจนขึ้น และมีโอกาสที่เขากับคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นความ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน อ่ะ ไหนดูซิเขาเข้ามา เพื่อ นะ The World เขาไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้มีเจตนาร้ายในการเข้ามาในชีวิตของคุณ โอ้โห Six of Wands เขาเป็นเหมือนแบบ รางวัลในชีวิตของคุณอะคือถ้าคุณเคย พลาดพลั้ง เคยผิดพลาด เคยเสียใจ ผิดหวังในความรัก ไม่สมหวังในความรักสักที หรือแบบเจอคนไม่จริงจัง ไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย เขาเข้ามาเพราะว่า เขาเข้ามาเพราะว่า เอ่อ ต้องการจะเป็นความสุข เข้ามาเพื่อให้คุณได้เจอความสุข เข้ามาเพื่อเป็นรางวัลให้กับ ให้กับ ตัวคุณที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ เขาเป็นเหมือนเงาในใจคุณน่ะ เป็นเหมือนเงาที่ ที่คุณเคยเรียกร้องอะว่า ฉันอยากได้แบบนั้นแบบนี้ ฉันอยากได้ความรักดีๆ ฉันอยากได้คนที่ พร้อมจะดูแล พร้อมจะอยู่เคียงข้าง อะไรอย่างเงี้ย โอเคแหละ สเปคของคุณรายละเอียดปลีกย่อยอะ จะเป็นยังไงก็ช่าง แต่อันนี้คือภาพรวมว่าคนคนนี้แหละก็คือความรักดีๆ หรือคนดีๆที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข อืม เขาเข้ามาเพราะคุณ คุณเรียกเขามานะ คุณเรียกเขามา บางคนไป ไปขอพร ไปขอคู่ ขอคู่ดีๆ ขอคู่ที่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนแบบ มีการบ่นหรือเปรยๆกับ กับตัวเอง กับจักรวาล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบพูดคนเดียวอะ พูด พูดเหมือนพูดกับใครสักคน แต่ก็คือพูดคนเดียว ซึ่งมันอาจจะ มันเป็นการ เอ่อ เหมือนคุยกับจักรวาล พูดกับพลังงานอะไรบางอย่าง ว่าแบบ เออ ทำไมเนี่ย ทำไมฉันเจอแต่รักที่ไม่สมหวัง ทำไมฉันแบบเจอแต่คนเจ้าชู้ ทำไมเจอคนไม่จริงจัง ไม่จริงใจ เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จในความรักสักที แล้วแบบ แล้วคุณ คุณอยากได้อะ แล้วคุณ คุณ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ มันค่อนข้างแรง จิตใต้สำนึกที่คุณแบบว่า เออ อยาก อยากมีแฟนอย่างนั้น อยากมีความสัมพันธ์อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เข้ามา เข้ามาจากแบบแรงดึงดูดของคุณ อืม เข้ามาจากจินตนาการ เข้ามาจากความฝัน เข้ามาเพื่อเป็นความจริงในชีวิต ดีนะ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรจากคุณไหม ฮะ Two of Cups ต้องการเป็นคู่รักค่ะ เข้ามาเพื่อเป็นคู่รัก เป็นคนรัก อืม เข้ามาเพื่อมอบความรักให้กับคุณ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อื่น เข้ามาเพื่อที่จะเป็นคนรัก จบนะ อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> ใครโสดก็ยิ้มกว้างได้เลย หรือใครที่แบบเพิ่งอกหักรักคุด เพิ่งสูญเสีย ความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆกำลังจะ move on อะไรอย่างเงี้ย อ่ะดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะ บางที คุณจะได้เจอเขาเมื่อไหร่สิ ไหน อีกนานไหม จะได้เจอเมื่อไหร่ โอเค มีระยะเวลาอยู่นะคะ ก็เมื่อไหร่ที่คุณ ถ้าคุณเพิ่งอกหัก เพิ่งเสียใจคุณต้องเดินออกมาก่อน เห็นไหม คุณต้องเดินออกมาก่อน เดินออกมาจากคนที่ทำร้ายคุณก่อน ต้องจบให้ได้ก่อน แล้วก็รักตัวเองเป็น รักตัวเองเป็นนะคะ ดูแลตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็น แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง เดินออกมา กล้าที่จะเดินออกมา กล้าที่จะ move on เพราะฉะนั้นระยะเวลาขึ้นอยู่กับแต่ละคน โอเคแหละ คุณดึงดูดเขาเข้ามาแล้ว เขาจะเข้ามา เขากำลังจะเข้ามา แต่คุณต้องเปิดทางให้เขาเข้ามาด้วย ไม่อย่างนั้น พลังงานมันก็อาจจะไม่แรงพอ แล้วเขาก็อาจจะยังหาคุณไม่เจอ คุณเองก็ยังไม่เจอเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะไพ่มันไม่ได้บอกเวลาที่ชัดเจนอะ ไพ่ไม่ได้บอกเวลาที่ชัดเจน มันมีแบบเร็วมาก หลักวัน หลักเดือน หลักปี เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ พลังงานของคุณที่จะเจอเขาได้ เขาจะเข้ามาได้ก็คือ คุณต้องพร้อมที่จะเดินออกจากอะไรที่ไม่ใช่ หรือใครที่ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่ toxic ใครที่ทำร้ายคุณ คุณต้องหันหลัง คุณต้องเดินหนี คุณต้องรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองเป็น และเข้าใจ สงบ สงบจิตสงบใจ คือ ไม่ทุกข์ร้อนอะ ไม่ทุกข์ร้อน ไม่ได้แบบ ไม่โกรธ ไม่เคือง อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป อย่างเงี้ย ไม่ใช่ยังอยู่ในความแค้น ยังแบบว่าทุรนทุรายอยู่อย่างเงี้ย ก็ยังไม่เจอนะ เพราะคุณต้องอยู่ใน ในสภาวะที่สงบอะ อย่างเช่นแบบอ่ะเลิกกับคนเก่า เลิกกันไปนานแล้วแหละ เป็นปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังแค้นอยู่ ยังเสียอกเสียใจอยู่ นึกถึงทีไรก็แบบ อืม หัวฟัดหัวเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากให้เขามีความสุข ไม่อยากให้เขาได้ดี คอยแบบสาปแช่งอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ พลังงานไม่ ไม่โอเค ไม่ดึงดูดนะคะ คุณต้องแบบว่าโอเค ฉัน ฉันปล่อยละ เขาจะไปเป็นยังไง จะทุกข์หรือสุขก็เรื่องของเขาละ หลังจากนี้ชีวิตฉันไม่เกี่ยวข้องกับเขา ฉันจะมาสนใจแค่ตัวฉันเอง ฉันจะมีความสุข ฉันจะ ไม่สนใจใครที่ไม่เห็นคุณค่าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ หันมาใส่ใจตัวเองดูแลตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่แบบ ที่ดีขึ้น ที่สมบูรณ์แบบ Queen of Pentacles นะคะ นิ่ง สงบ หรูหรา มั่นคง อืม ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ไพ่ King of Cups ก็คือคุณต้องเข้าใจอ่ะ คุณต้องเข้าใจ คุณต้องปล่อยวางได้ คือต้องสงบจิตสงบใจตัวเองได้อ่ะ ต่อให้เขาจะทำร้ายคุณจนคุณแบบเสียใจเจ็บปวดแค่ไหน คือคุณต้องทำความเข้าใจแล้วก็โอเค ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เพราะถ้าคุณยัง ยังไม่ปล่อยวาง คุณยังมีความแค้นอยู่ คุณก็เป็นทุกข์ คุณก็เป็นทุกข์ คุณก็ยังปล่อยไม่ได้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ King of Cups คือคนที่เข้าใจ เข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่แค่เห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่เห็นอกเห็นใจตัวเองด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ